ดอกก็ห่มละดอกอยู่เนาะ
ครับอืม
นี่แต่ว่าดอกใหญ่ดอกหนาแห้งเท่านั้น ขนาดบ่ได้มาหลายมือบ่มีเถาหลายเนาะเพิ่นบ่ออกอุ้ย
ครับ ทางนี้คนนะ อืม
งัดงัด
มาถึงละ
เสียงหมาก็เห่า
อืม
ออกห่มละหน่อยเนาะ
ครับ
มันปลายฝนน่ะจ้ะ อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนครับวันนี้จะพาเข้าป่าหาเห็ด ทั้งป่าทั้งก่อแดงเนาะ
จ้า
โซนทั้งก่อแดงครับ
มาขึ้นดอยเนาะจ้ะเนาะ
ครับผม
หลังจากพักบ่ได้ขึ้นดอยหลายมื้อแล้ว
ครับ
ปลายมื้อนี้ปีนดอยกันดีกว่า
ครับ ป่านี่ก็
กินหอดเห็ดก่อแดงเนาะ
อาจจะมีเห็ดผึ้งด้วยหุ่นเนาะครับผม
จ้าเพราะว่าหลังฝนตกมาหลายมื้อเนาะอากาศร้อนอบอ้าว
ครับ ครับผม
ฝากไปหลุมไปส้มในซอนในบ่อใส่จ้า
ไป ครับ
นี่ดอกหน่อยเพิ่นบ่ใช่ เฮ็ดเพิ่งเขาขาขนเนาะจ้ะเนาะ
ขานี่ครับก็เห็นดอก
มาวัดก่อน เอ้ยอันนี้ดอกใหญ่แฮะ
ครับ ออกหลายเนาะ
เฮ็ดเพิ่งเขาว่ะ
ขาขนนั่นแหละ
อืม นี่จ้ะ
อืม จี โอ้แมงกินละ
โอ้ย
นี่ได้ก่อนนี่
ปุ่นนะบ้านปุ่นเพิงปุ่นขัง โอ้โห
โอ้
ถ้าเอาไหวแต่พูน
นี่ได้ก่อนได้ ขนใหม่ๆอยู่เนาะ
นี่ แม่งกินเพิ่นจะเนี่ยบ่เอาแล้วนะเนาะมึง
อืม
มัน เปลี่ยนมีดค่ะบ่ถนัดมือ
อืมจีครับ ก็แดง บานก็มีครับ โอ้ อืมครับ โอ
มาออกแล้วจ้า
้ ย
ออกแล้วโซนนี้
ปลาทางนี้ออกแล้วเนาะนี่
ว้า ด
ครับ
มื้อนี้สองบ่าวบ่ทันได้มานำเนาะเพราะว่ากลับไปเก็บเห็ดผึ้งเขากำทาง
ครับ
โซนผุนอยู่จ้ะ อุ้ยทางเขาก็เริ่มออกแล้วทาง
อืมจริง
บนดอยเห็ดก่อแดงนี่จะได้สองเห็ดเด้เนาะ
ครับ
ทั้งเห็ดผึ้งทั้งเห็ดกอจ้ะ
ครับ รอรุ่นกันไปเนาะ
<laughs> หมานมันหมานเด้อเริ่มเห็นล่ะ
ครับมันมันมัน ก็แดงครับ
แดงจ้ะหาเห็ดผึ้งมาเห็นอยู่เนาะจ้ะเนาะ
ครับ ก็แดงบาน
กอแดงเขาก็บ้านหมดแล้วจ้ะ
โอ้
โอ้ยได้บ่ ดอกนี้ก็บ่ได้แล้ว
ได้แล้วเนาะ ได้อยู่
เป็นทมไว้เป็นเชือกกัน
ครับ
พี่พี่จุ่มนะ โอ้ย ของเจ้าเนี่ยจะมวนคือทรงบาวบ่เนาะ ทรงบาวไปเอาเห็ดผึ่งเขากระแลกเนาะ
ครับ
ก็แดงก็ออกอยู่ จุ่มใหญ่ๆนะจ๊ะ อืม ได้ดอกจุ่มหนึ่ง
โอ้ดอกมันกี่ดอกดอกเดียวเนาะ
โอ้ แปดบ่
ได้อยู่เนาะ
โอ้ยมันมีตั้งสามขาผมนี่โอ้สอง
โอ้ โอ้ ดอก
ดอกจุ่ม
น้อยเนาะ
โอ้
โอ้
จุ่มไงเนาะ กอแดงบ้านเปิงเคิงหมกไงเนี่ย
โอ้ โอ้
สามดอก
สามดอกเล็กเล่นครับ
อุ้ยจ้ะเบิ่งเอาตอนนี้เอาตาเนี่ยไว้รถด้วยจ้ะเขามาปลาใหญ่กันนะเนาะ
อืม ครับ อืม เอามาสามตาเนาะ
เพื่อ เอามาสามกับตาเหมือนนี้
สองตาหนึ่งซ่า
อัน หอยไว้รถปุ่น
ครับ
กลับมาค่อยมาอันนี้ จุ่ม
โอ้ตอนนี้ปุ้นปุ้นปุ้นโอ้เห็ดปวกเห็ดปวกโอ้
หมันหมันหมัน
เอามาละมาละ
มื้อนี้เฮาเฮ็ดกอบ่เห็นเฮาหมันเฮ็ดปวกแล้ววันนี้
ครับ โอ้นี่ครับ
โอ้ย เอาได้บ่น้อจ้ะนี่
ครับ ถอดได้ก่อน ถอดมันได้ก่อนนี่เนาะ
มันเหนียวแห้งไหม
ครับ งัดเอาเนาะ งัดทำเลิกครับ
อ่ะ
นี่
จ้ะ
ครับ ถมเห็ดกอ อืม
โอ้
ครับ
ถอนบ่ได้เลยเนาะจ้ะฝนมันตกอ่ะ
ครับ ดินมัน เปียกเนาะ
เห็นบ่
ถ้ามันถอดได้ก็ถอดเนาะ ครับ
กรอบขนาด มันเก็บยากเนาะจ้ะเนาะเห็ดเนี่ย
ครับ
อืม
อืม
นี่ออกรอบสามแล้วจ้ะเนี่ย
ครับ
รอบสามหรือรอบสี่เนี่ย โพนเดียวนี่
อืม
ถ้าเขาขุดลงเลิกเพิ่นก็ออกปีละรอบเนาะบ่ใช่
ครับ
เพิ่นออกอยู่จ้ะแต่ว่า
ไปโดนใส่โพงบนหลุมทั้งหลุมเนาะ
มันสิออกปีละรอบจ้ะ
ครับ
แต่นี่เฮาบ่ขุดเฮาตัดเลยสิออกสามสี่เทื่อแล้วจ้ะปีนี้
หันกันบอกให้
ไหน
ให้พก หันขาวๆ นี่เหรอ
อืม
อืม อืม
อืม
อืม
หมกกรอบหมกกรอบ
ครับ นี่กันเนาะ ครับคุณครับคุณ
แต่ว่าบ่หลายเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าประมาณ
ครับ
ยี่สิบกว่าดอก
สามสิบ ยี่สิบสามสิบนี่ขอหน้าพะเนาะ
<laughs> จักสิมีจักดอกเนาะจ้ะคือ
ครับ
แต่ออกหลายออกบ่อยแต่ว่าบ่ออกหมู่ใหญ่เนาะ
ครับ ต้องดุ่มลงไปกันเนาะ
จ้ะ
ดุ่มเนาะ ครับค่อยพอ ไม่ปกก่อน ครับมีสามสี อืมครับ
คิดว่าแต่ก่อแดงสิออกก็เฮ็ดผึ่งท่านนี่สิออกมาจ่อเมืองเนาะ
ครับปะเห็ดปวก
ยังบ่เห็นหลายอยู่จ้ะเพราะพอเฮ็ดปวกวันนี้ คนหมานเนาะ
ครับ
มันเอาขายาวผู้ใดแล้วจ้ะ ขุดกะ นั่งขุดอยู่มืดมือกับเปลี่ยวแล้วนี่ ดินมันเปียกแห้ง
ให้มันสัมผัสหมูนะเนาะ เหนียวกับแน่น
เอาหยาที่สุดเลย
ครับ
รสชาติก็จะหวานกรอบเนาะจ้ะ
ครับ
ดอกใหญ่กว่านี้แห้งแซ่บ ดอกหน่อยก็จะมีรสชาติกรอบซื่อๆ
ครับ ต้นเนาะ
ขึ้นไปหาหุ่นกันเลยเนาะเห็นสองดอก
ครับ
นี่มีบ่
เห็นไหม อ๋อนี่
บ่ฮู้ว่าไปหมู่ทางหน้าสิออกว่านี่ดึงได้
ครับ
นี่แหละจ้ะ
นี่ปวกงัดเนาะจะปวกทอด
บ่ได้
มันแน่น
ถ้าใหญ่ขึ้นมาแล้วดึงบ่ค่อยได้
ครับ
ที่จริงขาเพิ่นยาวๆเนาะ ออกมันบ่หมดบ่ฮู้จะได้นี่เม็ดน้อยๆเอาได้ก่อน
จุ่มเลยเนาะ
ขึ้นมาดูโอ้ยบ่ขึ้น อืม
อืม
เสียดายขาคือกันนะจ๊ะ มันขึ้นได้ไหม
เดี๋ยวใจเปลี่ยนกล้องก่อนนะ
น่ะเห็นบ่ ดึงเอากรอบที่ขนาด ว่าแต่สิโยกขึ้น ดอกน้อยๆก็บ่ขึ้นมา บ่ขึ้นจ้ะ
ขึ้น แน่น
โอ้ยน้องเหี่ยวบ่ล่ะ
<laughs> ไม่หนีเพื่อน
แล่นนักต้นซ้อนแน่ดีละ
เห็นไหม
มันนี่คือเขามาใกล้ถึงวุ่นอ่ะ จอดพักกี้เขากันละทั้งคนทั้งหมา
ครับ นี่มาตัวกัน
หมูเมื่อหมดแล้วลูก
งู สามตัวเนาะ
เหลือตัวหนึ่งนี่
กลับไปแล้ว
แต่กี้เขาละแลนเมื่อละจ้ะเนี่ย
ครับ
มึงนึงซ้อนในกับใบท้ายเนาะเพิ่นเหลือตัวหนึ่ง เพิ่นนั่งอยู่เป็นหมูอ่ะ
หมดแล้วบ่
หมดเดียว
ครับนี่
ยี่สิบกว่าดอกนี่แหละเนาะ
ครับนั่นห่มเนาะ
อืมโฮมนี่ที่ ที่ซ้อนเนี่ยถอดใจเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็ถอดมาได้ว่าดันดึกขึ้นได้อยู่
ครับ
โฮมนี่ออกนิดหน่อย นี่
ผมไม่ถอดได้เนาะ
พูดเส้นร้อน แต่ออกบ่หลายเนาะเพราะเขาเก็บไปแล้วแต่เพิ่นก็ยังออกอยู่จ้ะเนาะ
ครับ
นี่ ที่จริงเขาดึงเอาอย่างสิแหละเพิ่นนะ
ครับ
ตุ๊ดถือ
ออกห่าง
ออกซ้ำนี่เอง
มามามาสังกัดโอ้ยบานหมดนะ
บ้านหมดเลย
อืม
อันนี้ผมหนียังไง
โอ้คุณครับ โอ้
อุ้ย
ทำแล้วกันนะ อืม
งัดงัด
เอาละ
เสียงหมากับเฮา
อืม ในห้องที่สามเนาะ
เฮาคนมาก่อนจ้ะ ออกโฮมละหน่อยเนาะ
ครับ
มันปลายฝนละจ้ะ อืม
อืม
ออกไงค่ะ
นี่ครับดู อืม อืม
ขอกินตำน้ำพริกเนี่ยเถอะเด้อ
ครับ
รอบนี้คือสิบ่ได้ขายแล้วจ้ะมันบ่หลาย
ครับ
อืม
อืม อืม
เสียงตามเพิ่นหัก
ครับ
มันก็สิ นี่ดังกรอบจังซี่เนาะจ้ะเนาะ
ดังกอกดังกอกเลย ดอกกำลังงามๆเลย ครับ
กำลังบานใหม่ๆเนาะ หอมหอมแต่ต้มเนี่ย แต่เสียดายที่ออกบ่หลายเนาะ แต่ก็เกือบเต็มตา
นี่ครับ
หัวหุ่มข้อเพิ่นหมด
เดี๋ยวเป็นหมด ได้ปะเนาะ
ยังไดนี่ ปวกกินหมดเลยเด้อหัว อืม
หมด
สามโพน
ครับ
สามโพนก็บ่เต็มตามึง
ครับ
นี่จ้ะ พาด
<laughs> มากันละ นี่ฮะ
เนี่ยคิดฮอดสาวแนทบ่ใส่หลายนะ
อ่ะ เอา
แล่นในป่า
หนึ่งมาตัวเนาะ
คุณ
ตัวตัวครับ
กินข้าวแล้วก็มานอนเฝ้าบัดนี้
ครับ
ไออีกตัวหนึ่งดิมีสี่ตัว
ครับ
มาหมดเลยมื้อนี้ ไปไปเป็นหมู่กัน
ไป ไป สเฮ็ดด้วยกัน
เอ็ดก็ก็ห่มละดอกอยู่เนาะ
ก็ ครับอืม
มันแต่ว่าดอกใหญ่ดอกหนาแห้งซะเนาะ
ครับ ครับ อืม งาม ครับ
ขนาดบ่ได้มาหลายมื้อบ่มีเฒ่าหลายเนาะเพิ่นบ่ออกจ้ะ
ครับ
ดอก
อืมครับ
อันนี้บานละ
อันนี้บานละ
ย่างมาหลายห่มแล้วบ่เห็นเนาะ
ครับ เป็นบางผมเนาะ
ออกเป็นบางห่มอยู่
รักอะไรหาเนาะ ได้อยู่ ได้เหรอ
บ่ได้แล้วเนาะจ้ะ
ปุ่นตะ
โอ้จูบักใหญ่เนาะ
โอ้ โอ้
ปาด
บานสวยงาม
เด็กมีหยังนอนนี่ จุ่มเนาะจุ่มใหญ่
เดี๋ยวบอกจะเอาตาเสืองไว้นี่ก่อนครับเดี๋ยวจะขึ้นไปทาง บนเนาะ ยังไปมันหนักครับ เขาซากขึ้นไปแก่นครับเนาะ ไปสอนไว้นี่ก่อนครับ บาน
ดอกเทาทิ้งก็บ่มีไหม เป็นสิ่งมื้ออื่นกลับไปเก็บเห็ดผึ่งทันบ่เนาะ
<laughs> โอ้นี่ครับ
เป็นตาใดบ่ล่ะบ่ใช่
นั่นนะ
ป้าคือดอกใหญ่แท้
อืม
โอ
โอ้
้
ได้แล้ว
ย
สลาภาพ
สลาภาพ
มามามาจะแน่แค่ละไปละ
โอ้ยเชื่อสิขึ้นมาพอได้เนาะ มัน
สาบโอ้
เขาก็ยังงางนำหาอยู่ว่าเห็ดผึ่งสาดบ้านเฮาอัน
โอ้สองดอก
ดอยพี่ บ่ออกนี่
สองดอก
คือว่ากำลัง
ครับ
อันนี้พอแล้วเนาะ
ครับ
ดอยเห็ดก่อแดงตะกี้เพิ่นก็ออกหลายเด้อจ้ะนี่
มาครับ ครับ
สู่ปลาแพะบ่ได้เนาะ
ครับ มันเหมือนปลาเกลือ
มันเหมือนปลาดอก
มันได้ปลาเป็นกลุ่มเป็นหมู่เนาะ
จ้ะ
ครับ เดินน้องสายเนี่ยตัวก้นเป็นสาย บ้านตัวเวอร์เพราะว่าเนาะ
จ้ะ มีตัวใดอยู่เนาะ
ครับ
ไม่ไง ลอง
หลุม
ไม่ออกห่างกันค่ะ
ครับ
ยังดีแต่ว่ามาหมานได้เฮ็ดปวกแน่เนาะ
ครับ
ห่มละดอกเอาอีตัวนี้
ครับ
โอ้
อืม
คืองามค่ะแต่คือบ่ออกได้หลายเนาะเห็นดอกเดียว บ้าน
แบ่งเอาใจตาใหญ่เนาะ
เฮ็ดปวกเลย
จะหาค้อนด้วยครับ ไก่เดิน ลงนี่ไปหาที่รถจอดก็ไก่เหมือนครับ
อีกกระตาหนึ่งอยู่รถ
ครับ เห็ดปวกเขาก็ได้หมานเห็ดปวกอยู่ครับอันนี้ ดอกบาน
อืมเฮ็ดปวกได้ซ้ำนี่เนาะ
ครับดอกบานดอกจูมก็มี
มีแต่เฮ็ดปวกตัน
ครับ
เอาเฮ็ดกอออกมาก่อน
ครับ
เฮ็ดกอก็สิเกือบเต็มตาเนี่ยเนาะเนาะกระสางผลเนาะ
ครับ ครับ
ได้ซ้ำนี่จะหมดปลาเพราะหันออกหลายเนาะแต่ว่าฝนมันตกวางหันเนาะมันตกทุกมือทุกมือ
ครับ
มันเลยแห้งเอ้ยมันเลยแห้งหมดเลย <laughs> มันเลยมันเลยอย่างนะ มันเลยเปียก
เปียกมันชื้นน้ำแข็งออก
มันจืดหลายมันบ่ออกเฮ็ดกอ
ต้องรอแดด
เฮ็ดกอหนานี่เพิ่นสิมัก มักลมเนาะมัก
ครับ
ออกแห้งๆจ้ะ
รอมันแดดอบอ้าวเนาะ
เมื่อแต่ละปลานี่ได้เห็ดผึ่งสองสามอยู่พุ่นจุ่มสองจุ่มเนาะ
ครับ
นี่มาปลาใหญ่พี่ได้ เห็ดผึ่งสาด
ครับดอกเห็ดผึ้งทองคำเนาะ
ช่วงนี้สิออกเป็นปลาแพะเนาะจ้ะเนาะเห็ดผึ่งเนาะ
ครับ ครับผม
ปลาปลาดอยปลาหินเนี่ยสิบ่ใครออก เนี่ย ได้สามดอกเห็ดผึ่ง
<laughs>
อยู่ตาพุ่นได้อีกอยู่
ครับ
ตัวเฮาดีใจบ่
<laughs> จึงเอาขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ
จูเฮาขึ้นมาเรื่อยๆจ้ะหากบ่เห็นเลย
ครับ เดี๋ยวเอาไป เปาะตาทั้งหลุมเนาะที่รถครับ
จ้าไป
สรุปผลงานกันทั้งหลุมครับเนาะ
ย่างออกไปกันละ
เพื่อปะแอมเนาะ <laughs> ผลงานของเขาครับวันนี้
จ้า จ้า
ปิดคลิปกันที่บ้านครับเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดคลิปกับแม่ก่อนอย่าเพิ่งไป
<laughs>
สวัสดีครับผมชื่อชาลีครับ <laughs> อยู่บ้านก็มีแมวหลายตัวนะจ๊ะน้องมึง
ครับผม ครับผม
ตอนนี้ก็มีแต่แมวกับหมานะ
<laughs> ครับ
สวัสดีครับก่อน แมวกับจะโตอยู่เหือนเนาะ
ครับหกตัวครับ
<laughs> แมวกับหกโตกันนะจ๊ะเนาะ
ครับผม
นี่ผลงานของเรานี่ตาหนีไหวรถนะจ๊ะ
ครับ ครับที่ไว้รถ
กลับมาปิดอยู่เหือนเพราะว่าฝนมืดมากนะจ๊ะ
ครับ หัวมันตกใส่กระบอกเนาะ
ย่านนี่ซ้อนในตาบกบกไหวพามาเก็บบกบก
นะครับ ครับผม
ฝนฟ้ามืดมากขนาดเลยฝ่าออกปลากัน
ฟ้าความมืดเนาะ ครับก้อนเมฆเนาะ
ผีว่าใส่งวนบางไงนึงข้างพุ่น
ครับ เฮ้ยก็มีครับนี่ กลัวฝนมันตกบดบดมันมืดเนาะ
จ้าเลยฝ่าบึ้งกลับมาเมื่อ
ครับ
มาเมืองหมกบกกันเนาะ
ครับ นี่ครับ
มาใส่สาวแห้งแล้วนี่
ครับ ตากเนาะเริ่มเริ่มแห้งบางอันแล้วเนาะเริ่มแห้งนะครับ
จ้าอันนี้ก็สิส่งคนที่เป็นสร้างเขามาก่อนนะเนาะ
ครับผมครับ
นี่จ้ะ
เขาเม็ดเมาะๆงามๆอยู่เนาะครับผม
เริ่มแห้งแล้ว
ครับ ครับ
พาประท่านได้หลายเฮ็ดผึ่งออกบ่มีเวลาพาอีกแล้วจ้ะมันมีเวลาถูกนะเนาะ
ครับ ครับ ครับผม
จ้ะแต่ว่าก็ มื้อนี้หมานสามตาลเนาะจ้ะบ่ได้เลี้ยงใส่กัน
ครับผม ครับสามตา
อันนี้ก็ดอกใหญ่เพิ่น
กอบาน ครับเนาะ
ดอกจุ่มบักใหญ่นี่
อืม ครับ
เอาชาลีนั่งก่อนลูกนั่งก่อนชาลีนั่งลงครับชาลีนั่งลงก่อนสิครับอย่าดื้อ
<laughs> อันนี้ ไปปะเห็ดปวกพอดีเนาะบาน
จ้า
บานงามๆอยู่ครับเห็ดปวก ไป
มื้อนี้ได้พ่อแกงพ่อปนเนาะจ้ะ
ครับผมครับคลิปวันนี้ขอลาปีลาน้องกันนะครับ ไปชมคลิปใหม่ๆวันต่อไปเนอะนะครับคลิปนี้
จ้ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับทางเพจทาง YouTube ครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า